มีอยู่คนเดียว หนุ่มชาวกรุงเทพพูดอย่างหนักใจ ไอ้ภูมิศรีหราชคนนั้นหากไม่มีไอ้นั่นนะทุกอย่างเรียบร้อยหมดปฐมสุขไปเสียคนแล้วสมสมานเอ่ยขึ้นบาง คุณไม่เห็นเราเหรอเชิดชายเราขาดคนที่มีความคิดอ่านปลอดโปร่งแยบยลไปเสียคนหนึ่งแล้ว รู้หรือเปล่าคะทำไมเขาจึงไปเสียอย่างนั้นในเมื่อพี่สาวฉันกลับมา บุคคลทั้งหมดกำลังอยู่ที่ระเบียงตอนหลังและการสนทนาเต็มไปด้วยความระมัดระวังสำหรับสุมานไม่มีใครรู้ว่าไปไหนเห็นแต่ว่าหล่อนเอาร่มกางแล้วลงจากเรือนไป รู้เมื่อเช้าวานนี้เองแต่เห็นว่าเรายังไม่มีโอกาสจะพบปะกันเป็นเรื่องเป็นราวสักทีและยังไม่ได้บอกว่าปฐมจ้างคนถือหนังสือมาให้เราเขาบอกแผนการทั้งหมดต้องล้มเหลวเพราะไอ้หมอนั่นคนเดียวผมเองไม่กล้าถามคุณสุมานเพราะหมู่นี้เห็นเงียบขรึมอย่างคนเจ้าทุกข์ ในที่ประชุมนั้นเงียบขรึมไปครู่หนึ่งเชิดชายมองหน้าคนโน้นทีคนนี้ทีเหมือนอยากให้ใครคนหนึ่งแสดงความเห็นออกมาบ้างเพื่อบรรเทาความรุ่มร้อนภายในของเขา ต้องเล่นกันให้ถึงตายทีเดียวสมสมานเอ่ยภายหลังใช้ความคิดอยู่นานแต่ถึงอย่างไรนั้นผมต้องตึกตองดูก่อนและบอกได้ในเย็นวันนี้หรือคืนวันนี้ ระวังนะสุมนพูดด้วยความพรั่นพรึงเพราะย่อมไม่มีใครรู้จักภูมิศรีหราชดีเท่าหล่อน การจะทำอะไรคนคนนั้นต้องคิดให้มากคิดให้รอบคอบไม่เพียงแต่ไอ้หมอนั่นเป็นคนยิงปืนแม่นอย่างเดียวความคิดอ่านอะไรดูหมอจะทันเราทุกฝีก้าว เฮ้ยลืมนึกอะไรขึ้นมาได้บ้างเชิดชายเอ่ยขึ้นใครจะฉลาดอย่างไรมันจะหนีความรอบคอบของเราไปได้พ้นการที่คุณพูดออกมาอย่างนี้เลยทำให้ผมมองเห็นทางไกลแนบเนียนแล้ว ภูมิศรีหราชเองก็พลอยตื่นเต้นไปกับข่าวที่ชัดคาบมาบอกเขาขณะที่เขานอนหลับในตอนบ่ายที่กระท่อม อ่าแม่มาแม่ผมมารู้ไหม เด็กชายพูดอย่างตื่นเต้นแต่ปราศจากการยินดีเขากำลังเทศนาด่าชฎาเป็นการใหญ่เทียวอาแล้วเราเราภูมิถามเขาก็เล่นงานเหมือนกันแหละแต่ผมเปิดมานี่ก่อนเขายังว่าผมเป็นไอ้ลูกหัวแข็งแล้วเขาจะเอาไปกรุงเทพมะรืนนี้ครับ ข่าวการมาของมารดาของชัดและชฎาเมียดั้งเดิมของหมอชวลิตซึ่งเขารู้ว่าเลิกล้างกันไปจนไปมีสามีใหม่ทำให้ภูมิศรีหราชรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะนำความยุ่งยากลำบากใจใหม่ๆมาให้แก่บุคคลในบ้านไร่นี้เป็นแน่แท้ เขาไม่อาจจับต้นชนปลายได้ว่าอันใดเป็นเรื่องส่วนตัวของคนใดนอกจากจะรู้สึกว่าสุนีไม่ควรเข้ามายุ่มย่ามเกี่ยวข้องในบ้านนี้อีกต่อไปแต่ที่แน่นอนเหนืออื่นใดคือเขาต้องเฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวคนทั้งหมดด้วยความเอาใจใส่ ตามธรรมดานับแต่วันที่เขามีเรื่องกับสุมานและชูรักของหล่อนเขาก็เข้าไปยุ่มย่ามอะไรกับใครที่ไหนเล่าที่เรือนหลังใหญ่นั้นเขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลยความสงสัยหลายอย่างหลายประการรุมล้อมเขามากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำพวกที่มาล่าสัตว์หรือคณะนั้นมาล่าผลประโยชน์กันแน่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับและสุมนก็ไม่เคยเยี่ยมกลายมากระท่อมเขาจนกระทั่งรู้สึกว่ามีความจำเป็นอะไรบางอย่างซึ่งเขาค่อนข้างจะมั่นใจว่านั่นต้องคอยบังคับให้หล่อนคอยหลบหนีเขาตลอดเวลา สุมานเคยพบเขาสามสี่ครั้งความเป็นศัตรูต่อเขายังร้ายแรงไม่ได้ลดถอยลงไปเลยเขาเคยพูดกับหล่อนสองสามคำหลังจากที่มีเรื่องกระทบกระเทือนกันอย่างรุนแรงว่าวันใดหมอชวลิตกลับมาที่บ้านไร่วันนั้นภาระต่างๆที่เขารับผิดชอบเป็นอันหมดไปและหากว่าหล่อนมีความปรารถนาจะติดตามชู้รักของหล่อนไป ผมก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยต่อให้คุณทำอะไรที่เลวร้ายลงยิ่งกว่านี้ก็ตาม เขาไม่อาจยังความคิดอันลึกลับของหล่อนออกว่าทุกวันนี้หล่อนคบคิดกับใครมีความปรารถนาอย่างไร ตลอดเวลาที่ความคิดอ่านอัปมงคลของคนหลายคนวนเวียนอยู่นั้นภูมิศรีหราชได้เรียกร้องความไว้เนื้อเชื่อใจความเคารพนับถือได้จากคนงานในไร่เกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถทำให้คนเหล่านั้นกลายเป็นหูเป็นตาของเขาได้ดียิ่งขึ้นและด้วยเหตุนี้เองในไม่ช้าเขาก็ต้องเกิดความระมัดระวังตัว สุนีเป็นผู้ที่ทำให้จิตใจของคนต่างๆที่คิดทุจริตต่อหมอชวลิตเกิดกระปรี้กระเป๋ายิ่งขึ้นมีความตื่นเต้นยิ่งขึ้นเมื่อหล่อนนำข่าวมาบอกน้องสาวสองคนของหล่อนว่าบัดนี้หมอชวลิตกลายเป็นบุคคลที่ประสบโชคยิ่งกว่าคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายครั้งนัก หล่อนยืนยันกับน้องสาวทั้งสองของหล่อนภายในห้องของสุมานในคืนวันนั้นว่า ไม่มีปัญหาหรอกชวลิตเป็นทายาทยายหนอมทนายของยายหนอมเองเป็นคนเล่าว่าเขารับภาระเป็นผู้ร่างพินัยกรรมยกสมบัติทั้งหมดเท่าที่ยายหนอมมีไม่ว่าที่ดินตึกแถวเงินสดยกให้เป็นหมอชวลิตทั้งหมดเลยเว้นแต่ว่ามีเงินสดและที่ดินส่วนหนึ่งซึ่งไม่มากนักที่ยายหนอมแกตั้งใจถวายวัดที่อยู่ติดบ้านแกที่อยุธยาแต่นั่นมันก็ปลีกย่อยเหลือเกิน สุมานดูเหมือนไม่มีความพอใจในการมาของพี่สาวแต่ก็สามารถซ่อนมันไว้ได้ลองตั้งปัญหาถาม พี่มาที่นี่เพื่อพบเขาเหรอมีธุระอะไรสำคัญนักเหรอแน่ล่ะไม่อย่างนั้นฉันจะถ่อมาจากเชียงใหม่เลยฮะอย่างน้อยฉันก็ต้องคิดถึงลูกอยากพูดอะไรกับชวลิตบ้างในเรื่องที่จะเป็นหลักฐานกับลูกเท่านั้น ส่วนน้องสาวคนสุดท้องหัวเราะยังรู้ทันและพูดออกมายังไม่เกรงใจ <laughs> คงมากกว่านั้นละมั้งเพราะพี่รู้ก่อนคนอื่นนี่เดี๋ยวนี้ชวลิตกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาพี่รู้ก่อนใครเลยไม่ใช่เหรอก็ไม่ผิดแต่เธอทั้งสองต้องไม่เห็นคนอื่นดีกว่าพี่นะหล่อนเปิดเผยทันทีดีเหมือนกันเรื่องนี้คงทำให้เขาทิ้งไอ้ไรบ้าๆนี่ไปสักทีฉันละเบื่อโลกยังบอกไม่ถูกทีเดียวเรื่องอะไรทั้งหมดพี่ต้องการอะไรจากเขาฉันไม่เกี่ยวข้องด้วยทั้งนั้นแล้ว ขุนชาญคดีบอกพี่ว่าเขาเคยพูดกับชวลิตเหมือนกันว่าชวลิตควรไปอยู่กรุงเทพแต่ลำบากคนคนนั้นไม่เหมือนคนธรรมดาเขาทั้งหลายชวลิตกลับพูดว่าเมื่อเขามั่งคั่งขึ้นการจะกลับกรุงเทพมันไม่ทำให้เขาเป็นคนวิเศษหรือมีความสุขหมอว่าหมอจะอยู่ที่นี่ต่อไป เรื่องที่สุนีเอามาเล่าเป็นเหตุให้สุมานมีความครุ่นคิดมากยิ่งขึ้นหล่อนไม่ทราบว่าหญิงวัยกลางคนผู้มีศักดิ์เป็นน้าของสามีตนนั้นตายแล้วหรือยังที่หล่อนรู้หญิงนั้นคือนางถนอมหรือน้าหนอมของชวลิตเป็นคหบดีผู้มั่งคั่งเคยเลี้ยงดูหมอชวลิตมาแต่เล็กแต่น้อยและรักเหมือนลูกต่อมาภายหลังเมื่อมีเหตุไม่เป็นมงคลและกลายเป็นเคราะห์อันฉกรรจ์เกิดขึ้นกับชวลิตนางถนอมมีความเชื่อเหมือนคนทั้งหลายที่มีความเชื่อว่าชวลิตทำความผิดอย่างร้ายแรงถึงกับตัดเป็นตัดตายกระทั่งทำให้ญาติมิตรทั่วไปแน่ใจว่าชวลิตคงไม่ได้รับความเอ็นดูปราณีจากนางอีกต่อไป สุมานเชื่อว่าข่าวที่สุนีเอามาเล่านั้นเป็นความจริงถ้าไม่จริงสุนีคงไม่ถ่อกายมาที่ไร่และที่ลงมาที่ไร่คราวนี้ก็เนื่องมาแต่ว่าสุนีคงคิดว่าสามีอยู่ที่ไร่แล้วแสดงว่าหล่อนยังไม่ได้ติดต่อกับชวลิตสุมานก็อ่านพี่สาวต่อไปว่าเพราะรู้ว่าสามีรักสุมานพี่สาวคงเอาหล่อนเป็นโล่หรือเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดประโยชน์แก่ตนบ้างทั้งนี้ถึงอย่างไรความผูกพันในฐานะแม่เด็กทั้งสองก็ยังคงมีอยู่ ข่าวเรื่องการมีโชคอย่างมหาศาลของชวลิตถูกถ่ายทอดจากสุมนไปสู่ชู้รักหล่อนทันทีเชิดชายมองเห็นความยุ่งยากของเขาทับทวีขึ้นอีกในคืนเดียวกันนั้นสุมนก็ได้รู้เรื่องในตอนดึกคนทั้งสองลอบพบกันในที่อันเร้นลับพอกอดเขาคลึงกันได้โดยปราศจากอุปสรรคเชิดชายบอกให้หล่อนทราบถึงความหนักใจของเขาว่า ถ้าหมอนั่นมีโชคอย่างนั้นมีอยู่สองอย่างที่จะเป็นไปได้เกือบเท่าๆกันคือหมอจะขายที่ดินของหมอเสียด้วยความรู้สึกว่าไม่จำเป็นเพราะมั่งมีแล้วแล้วกลับกรุงเทพมีความสุขอย่างไม่น้อยหน้าใครอื่นนั่นอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือหมอกลับจะคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องขายแล้วสิ่งใดเป็นของเขาเขาก็เก็บมันไว้เราก็แย่เลยแล้วเชิดชายคิดอย่างไรสุมานคุณพี่ของคุณไม่มีเยื่อใยในชวลิตอีกต่อไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรที่คนอย่างนั้นจะตายเสียเมื่อไหร่ก็ได้โดยพี่สาวคุณไม่เสียน้ำตาแม้แต่หยดเดียวลูกเต้าก็ไม่มีตรงกันข้ามสมมุติว่าหมอมั่งมีสีสุขเป็นทายาทกองมรดกของผู้ใหญ่นั้นหากหมอเป็นอะไรปุ๊บปั๊บลงไปตายสมบัติเหล่านี้ก็ตกเป็นของพี่สาวคุณทันทีสุมานต้องการมีชีวิตมีความสุขสนุกสบายในกรุงเทพและสุมานก็ยังสาวเกินกว่าจะมาหมกชีวิตที่นี่กับผัวเก่าค่ำเคลอะแบบนั้นทำอะไรไม่คิดไม่เห็นใจคนอื่นสุมานจะมีความสุขเหมือนอยู่สวรรค์เลยทีเดียวที่เป็นอิสระใหม่อีกครั้งโดยได้ครองสมบัติมหาศาล แปลว่าต้องฆ่าเขาละคะน่ากลัวเหลือเกินตำรวจสมัยนี้เก่งนะเราอาจเคราะห์ร้ายคนที่ลงมือต้องเป็นคนฉลาดมากแต่ถ้าพลาดมันก็เดือดร้อนกันมากนะคะเราหาทางอันแยบยลไว้แล้วจะสมมุติอะไรให้คุณฟังนะ เดี๋ยวนี้สถานที่นี้เป็นอย่างไรมันปล้นกันเกือบทุกคืนก็ว่าได้แล้วสมมุติว่าเกิดการปล้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อชวลิตกลับมาพวกเราต่อสู้กับพวกปล้นเหล่านั้นขณะสู้กันชวลิตถูกยิงตายด้วยกระสุนใครก็ได้เจ้าหน้าที่จะสงสัยได้อย่างไรมันเป็นการกระทำของใครนอกจากจะปลงใจเชื่อว่าบ้านนี้ถูกปล้นเจ้าของบ้านถูกพวกปล้นยิงตายใครจะเป็นพวกปล้นคะมันต้องมีพวกปล้นจริงๆไม่ใช่เหรอมันต้องมีอย่างปราศจากปัญหาสิเรื่องนั้นแต่ก่อนนี้อาจยากสำหรับเราแต่เดี๋ยวนี้เราคุ้นกับคนหลายชนิดหลายประเภทจำพวกที่พอเห็นเงินเข้าตาลุกเป็นไฟก็มีแต่ถึงอย่างไรดิฉันไม่อยากให้เหตุเช่นนั้นเกิดขึ้นจริงเพียงแค่นึกได้ยินคุณพูดยังขนหัวลุกแล้วมันน่ากลัวเกิดเป็นจริงไม่ควรถึงล้มหายตายจากกันไปเลยทุกอย่างมันตกอยู่ในขอบเขตความจำเป็นทั้งสิ้นแต่เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจมันเด็ดขาดลงไปนะหากเขากลับมาแล้วเขายินดีขายที่ผืนนี้ให้กับเราเรื่องอื่นก็ไม่มีแม้แต่เรื่องปฐมสุขกับคุณพี่ของคุณเราก็ไม่เอาเรื่องเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราเท่าที่เป็นไปแล้วเราเพียงแต่เร่งเร้าให้คุณสุมานเป็นเครื่องมือของเราไปกระตุ้นให้ชวลิตขายที่ให้เราเท่านั้น ดิฉันไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องสนุกเลยนี่พูดจริงๆนะคะพูดจริงเลยชวลิตเป็นคนดีเสียแต่ว่าเขาเป็นคนเข้าใจโลกหรือมองโลกในแง่ไม่ตรงกับเราเท่านั้นคุณอย่าคิดอะไรให้มันมากไปกว่านี้ดีกว่าคุณต้องคิดว่าผู้หญิงคนเดียวในชีวิตผมหรือผู้หญิงคนเดียวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียยอดรักของผมก็คือคุณสุมนคนเดียวยังกับน้ำตาลถึงอย่างนั้นยังหวานน้อยกว่าความหวานตั้งแต่หัวจรดเท้าของคุณกระทั่งผมบอกไม่ถูกมีตรงไหนบ้างมันหวานสารพัดอย่าง ทั้งสองยังไม่ทันได้พิสูจน์ส่วนใดของกันและกันที่ว่าหวานเลิศล้ำกระทั่งบันดาลให้มนุษย์เราเห็นผิดเป็นชอบก็มีเสียงย่ำเท้าบนกอหญ้าดังสวบสาบและดังห่างออกไปสุมนคว้าแขนชูรักแน่นฝ่ายชายหนุ่มกอดหล่อนไว้ในท่านั้นด้วยความตกตะลึงในตัวเพราะเขาไม่มีอาวุธอันใดติดตัวมาเลยแล้วทั้งสองก็ตกอยู่ใต้ร่มเงาของข่อยใหญ่ที่ด้านข้างนั้นทึบไปด้วยพุ่มไม้ด้วยซ้ำ นั่นเสียงอะไรไม่น่ามีใครหล่อนกระซิบไม่รู้ รู้สึกหรือเปล่าเหมือนเสียงคนเดิน อาจเป็นเม่นก็ได้มั้งแม้จะตอบเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยแบบนั้นแต่เสียงเขายังสั่นสะท้านงั้นเรากลับกันดีกว่า เขาลุกขึ้นตลบเสื้อฝนผืนใหญ่ที่ปูรองนั่งแล้วประคองกันกลับ ภูมิศรีหราชกลับต้องขบคิดปัญหาใหม่อีกต่อไปเมื่อเขาได้รับโทรเลขฉบับหนึ่งซึ่งเขาเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีใครบ้างได้รับโทรเลขที่มีข้อความคล้ายกับที่เขาได้รับหรือไม่ ชวลิตโทรเลขมาบอกว่าจะมาถึงปราณในวันรุ่งขึ้นแต่ไม่ได้สั่งให้เขาจัดการอะไรแม้แต่เอารถไปรับเขาได้พูดมาหลายครั้งแล้วว่าถ้าหมอชวลิตกลับบ้านไร่เมื่อใดภาระอันยุ่งยากของเขาจะหมดสิ้นลงไปเขาไม่ปรารถนาจะเอาเรื่องส่วนตัวคนอื่นมาเป็นภาระของเขาทันทีที่ชวลิตมาถึงภูมิศรีราชจะเปิดหมวกอำลาไปเสียจากบ้านไร่แห่งนี้ การเวลาที่ค่อยๆล่วงไปความยุ่งยากที่เกิดขึ้นขณะสังหารหมู่จะเหลืออยู่ก็แต่เพียงในความทรงจำชีวิตสงบงานไร่และความงดงามของธรรมชาติรวมถึงความเจริญงอกงามของพืชพันธุ์บางคราวกลับไม่อยู่ในความสนใจของมนุษย์เราแต่เมื่อใดสิ่งเหล่านั้นเกิดมีอำนาจดึงดูดให้สนใจต่อมันเข้าแล้วก็ดูประหนึ่งเป็นมนตราที่มีอำนาจพิเศษยากยิ่งสลัดมันทิ้งได้ หลายคราวที่ความระลึกนึกถึงเกศลาเบียดแทรกขึ้นมาและทุกคราวมันทำให้เขาอยากล่องกลับไปหาหล่อนหรือส่งข่าวให้หล่อนทราบว่าเขาอยู่ที่ไหน เปล่าเลยคนอย่างเขาไม่ยอมตกเป็นทาสความใฝ่ฝันใดๆได้ง่ายเขาเข้าใจผู้หญิงอย่างเกศลาดีว่าเมื่อรักเกศลาก็รักอย่างสุดสวาทขาดใจเมื่อเกลียดหล่อนก็เกลียดกระทั่งนาทีสุดท้ายและการตัดสินใจของผู้หญิงคนนั้นแน่วแน่จนกว่าสิ้นลมปราณไม่ว่าผิดหรือชอบถ้าลงยึดมันก็ไม่ต้องหาอื่นใดไปลบล้างได้ ความแน่วแน่ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเกศลาอยู่ที่เขาและในยามหน้าสิ่วหน้าขวานที่เขาผจญอยู่ขณะนี้หากเขาอยู่ที่ใดแน่นอนเมื่อนั้นหล่อนจะโลดลิ้วมาทันทีความคิดฝันที่มีต่อเกศลามากเพียงไรเขาก็อยากให้ชวลิตกลับมาไล่เสียเร็วๆเพื่อเขาจะได้ปลีกตัวไปเสียให้พ้นจากความยุ่งยากเราเริ่มสร้างกระท่อมสับปะรังเคให้ดีขึ้นเริ่มถางที่ให้ราบเรียบลงไปเริ่มเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เป็นประโยชน์แก่ปากแก่ท้องกระทั่งมันกลายเป็นเงินเป็นทอง เพียงแต่เขาได้ที่ดินผืนนั้นมาและซ่อมหลังคาทำลายความผุพังด้วยการเปลี่ยนแปลงให้เป็นที่พักอาศัยได้เท่านั้นเขาก็จะมีความผาสุกตามสมควรโดยจะมีเกศลามาร่วมด้วยอีกคนหนึ่ง ภูมิศรีหราชไปปรากฏตัวที่เรือนใหญ่เพื่อสอบถามถึงเรื่องชวลิตสุมานพูดกับเขาขณะอยู่หน้าโต๊ะกินข้าวโดยไม่มองหน้าพรุ่งนี้ชวลิตจะกลับมาแล้ว ทุกคนไม่มีการสนทนาต่อไปไม่มีใครเชื้อเชิญให้เขานั่งแต่สนใจจะคอยฟังว่าเขาพูดอย่างไร ผมทราบอย่างนั้นเลยมาขอเรียนถามว่าจะให้ผมทำอย่างไรเราจะเอารถที่นี่ไปรับสุมานทอดสายตาไปตรงหน้าของหล่อน คุณเชิดชายจะเอารถของเธอไปถ้าอย่างนั้นเขาขัดขึ้นเผื่อมีข้าวของมามากผมเอารถจี๊ปไปด้วยคันเด็กๆคงอยากไปรับคุณพ่อด้วย ไม่สำคัญหรอกเมียใหญ่ดั้งเดิมของชวลิตพูดเสียงกร้าวไปกับแม่เขาก็ได้ เป็นครั้งแรกที่เขาเบนสายตาไปมองสุนีนิ่งและมันก็นานพอจะทำให้หล่อนต้องหลบตาแล้วเหลือบขึ้นมองและหลบอีกเป็นคำลบสอง ตามใจคุณ เขาไม่อยากอยู่ที่นั่นอีกต่อไปเลยลงมาข้างล่างปล่อยให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์เขาไปตามเรื่องพอบ่ายวันรุ่งขึ้นเขาขับรถสับปะรังเคของชวลิตออกจากไร่พร้อมกับบรรทุกเรื่องหนักสมองซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องคนอื่นไว้แน่น ชวลิตคงจะกลับมามองมนุษย์ทุกคนด้วยจิตใจอันสะอาดบริสุทธิ์และเชื่อว่าทุกคนที่เขามองเป็นคนดีและสุมานคงก่อเรื่องยุ่งยากใจให้แก่เขาอีกต่อไปด้วยเหตุผลเพียงแต่ว่าหล่อนอยากพละไปเสียจากเขาเพื่อใช้ชีวิตสาวในวัยที่ยังสวยให้สุดเหวี่ยงโดยไม่คำนึงถึงความปลอมแปลงอันชั่วโฉด เขาจะทำอย่างไรดีโดยที่แน่ใจว่าเรื่องตื้นลึกหนาบางสารพัดอย่างที่อาจแอบแฝงในความรู้สึกของชวลิตนั้นเขาจะต้องเป็นผู้ให้คำตอบซึ่งเป็นเรื่องตัดสินได้ยากว่าจะตอบอย่างใดในกรณีใดและในอันใดไม่ควรตอบ สถานีปานวันนั้นมีผู้คนคับคั่งตามเคยพวกที่ไล่ยังมาไม่ถึงรถไฟมาถึงก่อนภูมิศรีหราชจึงเป็นคนมารับอย่างโดดเดี่ยวคนเดียวภายหลังได้ซื้อของที่ต้องการเพื่อตระเตรียมไว้สำหรับสถานการณ์วันหน้า ผอมลงไปหน่อยนะแต่ดูเหมือนมีอะไรดีขึ้นภูมิศรีหราชพูดขณะทั้งสองยืนห่างกันเพียงเล็กน้อยชวลิตมองหน้าเขาอยู่เป็นนานแล้วยิ้มยื่นมือส่งให้เขาจับ ภูมิผมมีคำสรรเสริญคุณอยู่ด้วยความสุจริตใจมากมายก่ายกองครึ่งวันพูดไม่หมดเลยทีเดียวนะอย่างนั้นแหละครับงั้นเก็บไว้ก่อนอย่างผมไม่จำเป็นหรอกรู้ใจคุณดีเสียใจที่คุณผู้หญิงที่ไล่มารับคุณไม่ทันผมเชื่อว่ารถเขาอาจขลุกขลักอะไรบางอย่าง ชวลิตเลิกคิ้ว ช่างก่อนเถอะผมไม่มีของอะไรมากนักหรอกคุณเอาไอ้นี่เวี่ยงขึ้นรถใบเดียวแล้วเราเข้าไปนั่งในร้านนั้นโอ้ยผมมีแต่เรื่องยุ่งยากเรื่องเหน็ดเหนื่อยเรื่องปวดกระบาลทันทีที่มาถึงที่นี่ผมก็รู้สึกว่าอะไรตรงนี้อะไรถูกปลดปล่อยไปตามภาวะของมันภูมิศรีหราชเวียงกระเป๋าขึ้นจี๊ปสับปะรังเคคันนั้นแล้วเดินตามหมอชวลิตเข้าไปในร้าน ผมเอาเบียร์คุณเอาอะไรภูมิผมเหล้าครับและทั้งสองก็ได้เครื่องดื่มที่ตนต้องการความกระปรี้กระเป๋าของหมอชวลิตทำให้ภูมิศรีหราชต้องยิ้มด้วยความชื่นใจไปด้วย หมอชวลิตเอากระดาษชิ้นหนึ่งออกจากกระเป๋าของเขามาวางตรงหน้าภูมิ ผมไปเสียเวลาที่เพชรบุรีเกือบสองวันเต็มนี่เรื่องคุณผมทำมาด้วยความสมัครใจและมีความสุขอย่างยิ่งเรื่องที่ดินของคุณยังไงเล่าภูมิ ที่ดินเขางุนงงอ้าวก็ไอ้ที่ที่คุณจะปลูกรกรากต่อไปไอ้ที่เราไปดูกันนั่นยังไงผมจัดการหมดเรียบร้อยแล้วนี่ใบรับเงินใบโอนเงินถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเดี๋ยวนี้นับแต่นาทีนี้ต่อไปที่ดินผืนนั่นเป็นของคุณแล้วแล้วคุณจะมาทำหน้าอย่างนี้หน่อยเลยผมน่ะพอเข้าใจความรู้สึกคุณหรอกนะขอให้เข้าใจด้วยว่านี่ไม่ใช่การตอบแทนความสามารถอะไรของคุณหรอกนะมันเป็นอีกเรื่องนี่เป็นเรื่องที่ที่ดินผืนนี้ผมซื้อมาด้วยราคาถูกถูกมากเหลือเกินและไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบเจ้าของที่อย่างไรเลยถ้าคุณอายุน้อยกว่าผมที่ดินผืนนี้ผมก็ให้กับน้องชายของผมถ้าคุณเป็นคนที่ผมรักผมก็ให้ที่ดินผืนนี้กับคนที่ผมรักและคุณเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมผมก็ให้ที่ดินผืนนี้กับคนเหล่านั้นจะเอาอะไรกันอีกนับตั้งแต่พรุ่งนี้คุณจะทำอะไรกับที่ดินผืนนั้นคุณทำได้เลยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณยังชอบธรรมที่สุดแล้วแต่หมอยุติเรื่องนี้ได้แล้วผมขอร้องคุณอย่างเดียวเท่านั้นเราอยู่ที่นี่กันต่อไปทำลายความป่าเถื่อนให้มันหมดไปท่ามกลางความสกปรกของจิตใจคนถากถางจิตใจคนให้สะอาดให้ได้หมอชวลิตเอื้อมมือมาจับหลังมือขวาของภูมิเสียราชบีบอย่างรุนแรงตามองหน้าภูมิคล้ายขอร้องให้เขาระงับถ้อยคำที่เขาจะกล่าวด้วยความเกรงใจหรือสำนึกบุญคุณของตน คนเราจะอยู่ในโลกนี้ด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหมอชวลิตพูดเสียงเบาแต่ทว่าหนักแน่น การให้และการตอบแทนไม่ได้หมายถึงความเพียงพอไม่ได้หมายถึงบุญคุณที่คุณมีต่อผมจะต้องสิ้นสุดลงในการตอบแทนของผมและการให้ของผมก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องยุติหนี้แห่งจิตใจอันบริสุทธิ์ที่มีต่อกันเราต้องการให้ความสัมพันธ์เรายืดเยื้อเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจเชื่อถือกันแล้วเราจะรู้ว่าในโลกนี้เราอยู่กับเพื่อนมนุษย์อีกเป็นจำนวนมากที่มีไมตรีจิตต่อเราอย่างงดงามแบบนั้นใช่ไหมภูมิ ผมไม่รู้จะพูดอย่างไรถูกภูมิพูดเกือบไม่ใช่เสียงของตนเองผมเข้าใจผมเข้าใจจิตใจคุณดีกว่าจะฟังถ้อยคำคุณนะนะมีเรื่องอะไรที่คุณบอกผมได้ไหมนอกจากเรื่องการยิงกันอย่างสะบั้นหันแหลกที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวเกลียวกราวเป็นต้นว่าความยุ่งยากลำบากใจสารพัดอย่างที่คุณได้รับจากครอบครัวผมและมิตรสหายเขาที่ผมรู้ว่าเขาพากันแห่มาจากกรุงเทพ ภูมิสั่นหน้าอันมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่สลักสำคัญอะไรนักเรื่องคนหมู่มากมันก็ย่อมต้องมีความยุ่งยากเข้ามาปะปนเสมอเรื่องของความเสียหายส่วนบุคคลเรา ไม่ทราบภูมิตอบอย่างรวดเร็วและไม่ยอมให้มีร่องรอยพิรุธใดๆเกิดขึ้นแม้แต่อาการกระพริบของตาแต่เรื่องที่เกี่ยวกับความเสียหายของหมอและครอบครัวหมอผมรับรองได้เลยไม่มีแม้แต่นิดเดียว หมอชวลิตยิ้มอย่างลึกลับ ผมขอบคุณคุณมากเขาพูดเหมือนปรารภกับตัวเอง ใครมันจะไปคิดมิตรภาพอันบริสุทธิ์และน่าชื่นใจจะเกิดขึ้นโดยงูตัวเดียวและกระสุนนัดเดียวแล้วเราก็รู้จักการรักใคร่วางใจอย่างสนิทสนมดูเหมือนเมียผมน้องเมียผมและโน่นอดีตเมียผมที่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแล้วมารถคันนั้นน่าสนุกนะ หมอชวลิตชำระเงินค่าเครื่องดื่มแล้วลุกขึ้นอย่างกระปี้กระเป๋าพาออกจากร้านโดยภูมิตามไปติดๆแล้วเขาก็ถอยห่างออกไปนิดหน่อยเมื่อหมอชวลิตเข้ารวมกลุ่มกับคนเหล่านั้น สุมานเต็มไปด้วยความอึดอัดมีสีหน้าประเดี๋ยวแดงประเดี๋ยวซีดและมองข้ามไหล่ของสามีขณะเขาทักทายกับมิตรสหายของน้องสาวตนบ่อยครั้งนี่เป็นงานแต่งของน้องสาวตนภูมิอ่านความวุ่นวายในใจหล่อนออกเขายิ้มกับหล่อนแล้วก้มหน้าลงน้อยๆหากว่าใครจะปลอบใจหรือว่าราคีที่หล่อนก่อขึ้นเกือบประทับชีวิตหล่อนไปชั่ววันตายนั้นเขาช่วยปกปิดไว้ได้อย่างสนิท โดยเล็งผลเลิศอย่างเดียวคือความสงบสุขในครอบครัวชวลิตกระนั้นสุมานก็ยังไม่คลายความวุ่นวายเด็กๆไม่ได้มารับบิดาของตนหมอชวลิตทักเมียเก่าผู้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงใหม่อยู่เสมออย่างสนิทสนมซึ่งไม่อาจทำให้ใครรู้สึกว่าเขาจะมีชั้นเชิงที่มาจากความระแวงในทางไม่ดีไม่งามหรือการกระแนะกระแหนให้เกิดสะเทือนใจเหนืออื่นใดคือความสุภาพของเขาการต้อนรับในฐานะที่เป็นเจ้าของถิ่น หมอชวลิตขึ้นรถที่เมียมารับเชิดชายเปลี่ยนที่นั่งมากับภูมิศรีราชอย่างจงใจ ผมไปกับคุณนะพี่ชายแต่นี่เราจำเป็นเหรอต้องติดตามท่านพวกนั้นไปเดี๋ยวนี้คุณจะอยู่ที่นี่เหรอครับ ภูมิถามอย่างนอบน้อม วันนี้ที่บ้านจะมีการต้อนรับอย่างมโหฬารทีเดียวคุณสุมานบอกผมว่าการที่หมอชวลิตกลับมาคราวนี้พวกที่ไร่และพวกชาวบ้านใกล้เคียงจะมีความสุขอย่างจรณัยไม่ถูกเธอได้ตะเตรียมอาหารชนิดที่ว่ากินกันเป็นสิบคนก็ไม่หมดผมเลยอยากซื้อเหล้าแม่โขงสักยี่สิบขวดเปล่าไม่ใช่เป็นคนหน้าใหญ่ใจโตหรอกครับหากแต่ว่าด้วยความรู้สึกผมเองที่มีต่อหมอให้ตายห่าเถอะแกเป็นคนดีอย่างวิเศษทีเดียวเพราะผมยังไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินใครพูดถึงความเป็นคนใจพระอย่างหมอชวลิตเลย ภูมิมองหน้าชายหนุ่มชู้รักสุมนแล้วยิ้มถ้าอย่างนั้นเราไม่จำเป็นต้องติดตามเดี๋ยวนี้ผมรอคุณได้หมอชวลิตคงมีความสุขเหลือหากแกได้รู้มิตรสหายของคุณสุมนและคุณนายของแกรู้สึกต่อแกอย่างไร ทั้งที่เขาพูดอย่างนั้นทั้งที่สีหน้าเขายิ้มอย่างนั้นอีกฝ่ายหนึ่งต้องหลบตาเพราะประกายตาของภูมิเสียราดูประหลาดอย่างไรชอบกล เดี๋ยวเราลงไปล่อนคนละสองเป๊กเป็นไงพี่ชาย <laughs> มีแต่เสียงเขาหัวเราะลั่นปากกว้างร้องออกมาอย่างคนอารมณ์คะนองและผาสุก เอาเซ่ผมก็คอเดียวกับไอ้พวกอย่างนี้แหละแต่อากาศแบบนี้ใครมันจะไม่อยากเชิดชายสั่งซื้อเหล้าให้จีนเจ้าของร้านบรรจุเรียบร้อยแล้วสั่งเหล้าให้ตัวเขาเองและภูมิคนละสองเป๊กซึ่งเมื่อทั้งสองดื่มเรียบร้อยแล้วก็ให้ชำระเงินภูมิเข้าประจำที่นั่งคนขับโดยมีเชิดชายทำตัวสนิทสนมกับเขาเป็นพิเศษนั่งอยู่ข้างๆแล้วเขาก็เลื่อนรถออกจากที่บ่ายหน้าไปบนเส้นทางอันขรุขระนั่น ความมืดทยอยกันทึบยิ่งขึ้นทั้งสองเกือบไม่ได้พูดอะไรกันภูมิคาบบุหรี่ไว้ที่ริมฝีปากตาเพ่งไปข้างหน้ารถคันนั้นขโยกขยเยกไปตามสภาพของมันและบนถนนยังไม่เร่งร้อนในที่สุดชายหนุ่มผู้มาจากกรุงเทพเป็นคนเอ่ยขึ้นก่อน ปีปีหนึ่งพี่ชายเข้ากรุงเทพกี่หนครับเมื่อก่อน สี่ห้า ปีมาแล้วผมเข้ากรุงเทพอย่างน้อยปีละ สามสี่ หนแต่หมู่นี้ไม่ได้เข้าเลยครับพี่ชายเป็นคนกรุงเทพเหรอพ่อแม่ผมเป็นชาวกรุงแต่ท่านเป็นข้าราชการก็ย้ายออกต่างจังหวัดก็แถบใต้นี่แหละครับเมื่อเล็กก็เรียนในกรุงเทพแล้วออกมาต่างจังหวัดโอ้ยสับสนกันสิครับ พี่ชายไม่คิดกลับไปอยู่กรุงเทพแล้วเหรอแต่ก่อนก็เคยคิดครับแต่เดี๋ยวนี้อารมณ์คะนองครับชีวิตบ้านนอกมันง่ายมีความสุขมากกว่าชีวิตในกรุงผมฟังคนมีความรู้ความคิดพูดกันแล้วดูมันยุ่งเหลือเกินแม้แต่กินยังแย่งกันกิน บางทีมันก็ผิดบางทีมันก็ถูกแต่นั่นมันเนื่องมาแต่ว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะแสวงหาความสุขและความสำราญที่ไม่เคยพบเจอเมื่อพบแต่แรกมันก็น่าตื่นเต้นดีหรอกครับแต่พบเสมอๆก็จำเจอยากให้ได้มันมากขึ้นก็สิ่งแวดล้อมทำให้คนเราเคยชินความโลภทำให้มนุษย์เราเห็นแก่ตัวมากเกินไปสู้ชีวิตที่นี่ไม่ได้ผมไม่เคยมีอะไรเหลือมากกว่าตัวเลยแต่เอ็ดจะไม่นึกถึงอันตรายไม่นึกถึงความป่าเถื่อนของพวกไอ้เสือบ้างเลยเหรอครับชินแล้วครับผมชินความป่าเถื่อนมากแล้วมันก็เหมือนพวกเดินป่านั่นแหละคุณเดินป่าทุกวันกับคนไม่เคยเดินป่าเลยมันก็เหมือนไพรกว้างไปอย่างนั้นสำหรับคนเดินทุกวันผมกลัวกฎหมายเถื่อนกฎหมายเถื่อนกรุงเทพร้ายแรงยิ่งกว่าที่นี่ครับคุณที่นี่โจรเป็นโจรไปเสียทีเดียวไม่ใช่โจรในจิตใจในความคิดในสมองหน้าตาต้องกันข้ามที่นี่แขนต้องล้างกันด้วยเลือดแต่ถ้าบ้านใครใครอยู่อู่ใครใครนอนช่วยกันตามสมควรกฎหมายเถื่อนก็น้อยลงไปเรื่องลอบกัดก็น้อยเหลือเกินแต่หากว่าใครลอบกัดใครเขาให้แล้วก็ยากยิ่งจะหนีมือเถื่อนที่ตัดสินอย่างเที่ยงธรรมไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่า หนุ่มชาวกรุงหัวเราะแล้วพักหนึ่งรถก็เลี้ยวเข้ามาในไร่เชิดชายกระโดดลงจากรถร้องเรียกให้คนมาขนหีบเหล้าตัวเขาเองยกมือให้กับภูมิแล้วผ่าไปโดยไม่มีอะไรอีก ก่อนที่ภูมิจะถอยรถออกจากซอยเล็กหลังบ้านสุมานลงบันไดปลูดมาหาเขาภูมิปลดเกียร์ว่างมองใบหน้าเต็มไปด้วยความยุ่งยากของหล่อนอย่างฉงนเธอเล่าอะไรให้เขาฟังบ้าง เขาบอกคุณว่าผมได้เล่าอะไรให้ฟังบ้างล่ะเขาไม่ได้พูดอะไรเลยฉันแค่สงสัยว่าเธอนี่เองจะเป็นคนสังหารฉันผมไม่เคยแตะต้องผู้หญิงไม่เคยทำให้ผู้หญิงได้รับบาดเจ็บด้วยใจอันสกปรกเย็นใจเสียเถอะถ้าหากคุณเห็นว่าคุณหมอชวลิตเป็นคนดีดีพอที่สมควรจะรับเขาเป็นคู่สุขต่อไปในวันข้างหน้าผมรับรองว่าปากของผมจะไม่ปริอะไรออกมากระเทือนใจคุณเลยอย่าเป็นห่วงเลยแต่ระวังนะระวังมิตรสหายของคุณและน้องสาวคุณให้จงดียังไงยังไงแล้วก็นึกถึงกฎหมายเถื่อนไว้ให้จงดีทีเดียว